พี่น้อง เอากับข้าวไปส่งยายเฒ่ามาแล้ว เอากับข้าวไปส่งคุณแม่มาหาข้าวให้หลานกิน นึ่งปลา
หนูตื่น
กับนึ่งกุ้ง ละลายพริกป่นมามื้อนี้เนาะ เบิ่งหลานข่อยอยากเอามือซาวกิน มือซ้อน
หนูตื่น
เอา ทำกินนี่ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ พี่นั่งให้เรียบร้อย
ย่าค่ะ
นั่ง
ตื่นหรือยังตอนที่ย่าไปหาย่าด้วย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เอาเร็วๆ รีบกินน่ะ เห็นไหมข้าวหกน่ะ ในระหว่างที่พี่กินแบบนี้กับพี่เอาช้อนตัก ถ้าเอามือกินแบบเนี้ย มันหก กับเอาช้อนตัก อะไรมันดีกว่ากัน พี่คิดเอานะ ถ้าข้าวหกแล้วย่าตีพี่นะ เออ คิด คิด ให้คิด ให้คิด อันไหนที่มันจะกินเรียบร้อยกว่ากันนะคะ พี่น้อง อยากกินมือพะนา อยากเอาข้าวซาวหยำใส่มือซาวกิน
เหมือนย่า
ว่าซั่น แต่พี่ทำหก พี่ทำหก พี่ไม่ใช่ย่า เห็นไหม เลอะเทอะปากหมดแล้ว เห็นไหมน่ะ น่ะ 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 เอาไปล้างมือใหม่แล้วใช้ช้อนตัก โอเค ถ้าพี่ทำหกมันไม่เรียบร้อยค่ะ ปากก็เลอะเทอะ นั่น นี่คือคำสอนของย่า เพิ่นอยากเฮ็ด เพิ่นอยากเฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าหมายความว่าเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดแล้วก็ของเหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นข้าวกับปลาแล้วก็อยากขยำมือพี่น้องเอ้ย หลานข่อยนะ ขยำฝ้ายกิน <laughs> อยากขยำมือแล้วฝ้ายกิน คือจั่งเห็นเขาเบิ่งในโทรทัศน์ เพิ่นเห็นเขาเห็นในโทรทัศน์เนาะพี่น้อง ขยำขยำแล้วยกจานขึ้นฝ้ายกินจั่งซี้นะ เออ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเหี่ย เออ เอาช้อนตัก นั่งดีๆ แล้วยกจานข้าวเข้าไปหา เห็นไหม หกไหมเนี่ย นี่ นี่ นั่น เห็นไหม นั่น โอเคไหม
โอเค
เออ วันนี้ขยำให้อีก มา ขยำเนื้อปลาไม่ทั่วเลย อร่อยไหม ขยำ เด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวจ้ะ กินข้าว กินข้าวนำกันพี่น้อง ไม่ทำนี่แหละแนวกิน กินข้าวเจ้าพี่น้อง ก็ทำนี่ล่ะ นึ่งปลากับนึ่งบักเขือใส่ นึ่งกุ้งใส่น้ำละลายพริกป่นพี่น้อง โอ้ย สุดยอดที่สิแซ่บ หลานสาวนั่งกินข้าว อ่ะ กินเราได้อาบน้ำเห็นไหมผมก็บ่ได้หวีบ่ได้มาตื่นหัวเรือตื่นสายก็ยามื้อนี้ ตื่นสายก็ยาเราได้ไปอาบน้ำหวีผม
ย่าปลุกแรงๆเหรอ
ย่าปลุกแล้วหนูไม่ตื่น
ปลุกแรงๆเลย
ย่าไปใส่ป่าแล้วหนูไม่ตื่นเอง
ย่าปลุกแรงๆ
ตอนย่าเขย่าตัวหนูด้วย
ก็อุ้มหนูแล้ว
โอ้ยใครจะอุ้มล่ะพี่โตเป็นสาวละ
อุ้มหนูแล้วก็ จะมา
อืม
แบบนี้
ครับพี่น้อง กินข้าวกับแม่ยี่นี่ นางกินดูทั้งเงี้ยนมานี่ ว่าได้ไปนางโตะอยู่ข้างล่าง กี่ขันเอาลงไป ขนาดย่ากินได้ยังเอามือรองเลยย่ากลัวข้าวหกนะ
เอา
ไม่ได้ต้มนะพี่น้องหนึ่งเอา เกลือหนึ่งเอา หนึ่งใส่ปลาใส่ผัก กินกับหลานสาวสองคนพี่น้อง อุ้ยข้าวอยู่ติดผมแล้วลูก พี่อย่าไปทำที่อื่นนะคะถ้ากินแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรังเกียจเอานะ พี่เอามือขยำขยำอย่างนี้ถ้าข้าวมันหล่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันหกเรี่ยราด เอาฮะ บอกสอนหน่อยนะพี่น้อง คนมาหูจักหนังเขาก็คอยสอนเอา แซ่บเด้พี่น้องแล้วไล่ผิวปนกินกับหนึ่งผัก แซ่บแห้ง อร่อยไหมคะ
อร่อย
ข้าวจะหมดจานแล้ว
แล้วก็จะหมดแล้ว
ได้ก็จะหมดเหมือนกันเอาอีกครับเติมข้าวอีกไหม ข้าวแซ่บๆพี่น้อง ข้าวแซ่บ ข้าวสิหมดจานละ ร้านสาวกินข้าวสิหมดจานละพี่น้อง โอ้ยกินเก่งขนาดเลยกินข้าวกับปลา กินข้าวกับปลา <laughs> แค่นี้แหละจ้า กดไลค์กดแชร์กดครับ <laughs>
กดติดตามให้ย่านี่หน่อยนะคะ
เขาติดฟัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนี Channel สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะ
ให้ย่านี่
<laughs> เขาเบิดจานแล้วพี่น้องแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ